ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ BTS เอกมัยครับที่มองเห็นนั่นนะห้างเกตเวย์นะครับเดี๋ยว จะพาไปชม บรรยากาศย่านนี้นะครับ ไปชมท้องฟ้าจำลองครับใครยังจำได้ว่าท้องฟ้าจำลองเมื่อก่อน กับเดี๋ยวนี้ ต่างกันแค่ไหนครับเดี๋ยวพาไปชมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Morgan Style วันนี้จะพาทุกคนมาเดินเล่นย่านเอกมัยนะครับชมท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ บรรยากาศอย่างนี้ครับ เมื่อก่อนกับตอนนี้ บรรยากาศจะเป็นแบบไหนครับท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ แล้วก็สถานีบขส.เอกมัยนะครับ จะพาไปเดินชมกันครับ ชมบรรยากาศตอนนี้นะครับ มีผู้โดยสาร เดินทางกัน นี่คือ ท้องฟ้าจำลองครับ ยังไม่ได้เปิดให้เข้าชมครับปรับปรุง แต่ว่าจะพาชมบรรยากาศ รอบๆท้องฟ้าจำลองตรงนี้นะครับ นก ไปกันเลยครับ นี่คือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะครับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการกระทรวง ศึกษาธิการนะครับ หรือท้องฟ้าจำลองครับที่เราเรียกรู้จักกัน เรียกง่ายๆครับ ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะครับบรรยากาศยามนี้ ช่อง Morgan Style พามาชมนะครับ ผมก็ไม่เคยเข้าไป ชมข้างในหรอกครับแต่เคยเดินเข้าชม ภายนอกครับเคยเข้าไปชมอยู่ครับ บริเวณครับตรงนี้ก็ทำใหม่ครับไม่รู้ว่าสร้างอะไรครับ ตั้งแต่โควิดมาก็ปิดยาวมาเลยนะครับ บรรยากาศข้างในก็เคยเดินเข้าชมนะครับแต่ว่า ในอาคารนี่ไปชมศูนย์วิทยาศาสตร์นี่ผมไม่เคยไปนะครับ แต่วันนี้ก็มีโอกาสเดินมาย่านนี้ก็พามาชม พามาฝากความคิดถึงนะเผื่อใคร เคยมาเที่ยวมาชมครับจะได้ระลึกถึงนะครับ สระน้ำใสเลยครับเพราะไม่มี อันนี้ครับ ปลามีหรือเปล่าปลามีเยอะนะครับ ใสกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ ตรงข้ามนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะครับ ห้าง เก่าแก่มาก ก็ยังมีค้าขาย อยู่นะครับ ตาซ่าอะไรเนี่ยเรียกอะไรลืมแล้วหนัง ปรับปรุงใหม่นะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าสร้างอะไรครับ ตรงท้องฟ้าจำลองกรุงเทพตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงBTS บขสนะครับ BTS เอกมัย ใกล้ BTS เอกมัยแล้วก็บขสเอกมัยนะครับ บรรยากาศอดีตก็มีร้านอาหารนะครับริมทางเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะเมื่อก่อนนั่งกินนั่งทานนะครับริมฟุตบาทเนี่ย เดี๋ยวพาเดินเข้าชมข้างในครับบรรยากาศบขสเอกมัยครับสายภาคตะวันออก ที่จะไปชลบุรี จันทราดนะครับระยองจันทราด รถโดยสาร สายพัทยา สถานการณ์โควิดก็จะ มาตรการป้องกันนะครับ บรรยากาศบขสเอกมัยครับ คนเดินทางปกติแล้วนะครับเมื่อก่อนผมก็มาขึ้นรถเนี่ยไปพัทยา นี่ก็เป็นคิวรถ สายพัทยาจอดตรงนี้เลย วิวสวยนะตรงเนี้ย บรรยากาศข้างในก็จะมีรถตู้สายต่างๆครับระยอง รถมินิบัส ก็ถือว่าใหญ่นะบขส เหมือนกับบขสของต่างจังหวัด แต่ต่างจังหวัดก็จะมีร้านค้ารอบๆมีเยอะครับที่กรุงเทพก็ตรงนี้ก็ไม่ได้เน้นร้านค้าอะไรมากมาย ก็จะมีร้านค้าเป็นบูธขายข้างใน คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่รถก็วิ่งสายบางแสน สายหนองมน ศรีราชาอะไรก็มีรถมินิ นั่งกำลังดีครับรถ ตู้มินิ บรรยากาศดีครับโล่งๆคนไม่ค่อยเยอะ มีให้นอนพักผ่อนรอรถได้อยู่ <laughs> บางที่เขานอนได้ ลมเป็นเย็นสบายครับเนี่ยบรรยากาศ รถจอดเรียงรายสายเอกมัยโรงเกลือก็มี ตรงนี้ก็เป็นอาคารรอผู้โดยสารรอขึ้นรถนะครับ ภายในครับ ใครเคย มานั่งก็อาจจะนึกภาพได้ครับ ใครเคยมาใช้บริการบขส.เอกมัยครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ ผมพามาชม แบบ อัปเดตแบบ ง่ายๆสไตล์ Morgan มาดูบรรยากาศการเดินทางนะครับ รถตู้สายต่างๆ สายกรุงเทพพัทยา เดินข้างในเดี๋ยวมีคนถามมาไปไหน นี่คือบรรยากาศการซื้อตั๋วนะครับ ต้องรอนั่งรอผู้โดยสารรอรถนะครับผู้โดยสารครับ ที่นั่งของผู้โดยสารผู้ผิดผู้ถูก บรรยากาศ ข้างหน้าบขส.เอกมัยนะครับ สถานีเอกมัย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินถึงห้างเกตเวย์นะครับ ใครมาทำมือพี่จ๋าขาดเนี่ย พี่จ๋าเฉยมือขาด ยืนนานผุเลย บรรยากาศ BTS เอกมัย นี่ก็ซอยเอกมัยครับ ตรงนี้ก็ปรับปรุงสร้าง เมื่อก่อนเป็นโล่งๆขายของนะครับ ตรงนี้ เป็นสวนตรงนี้ก็ปรับปรุงสร้างแล้ว ต่างชาติก็มาเที่ยวเยอะอยู่นะครับ นี่ก็ห้างเกตเวย์นะครับ คงเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็สุขุมวิท 42 นะครับ ครับที่นี้ของผมก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ก็พาไปชมบรรยากาศย่านเอกมัยครับท้องฟ้าจำลองแล้วก็สถานีบขส.เอกมัยนะครับสายภาคตะวันออก ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Morgan สไตล์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ